สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงเช่นเคยนะคะ หญิงเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ วันนี้ค่ะหญิงนำรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ จะเป็น Ford Next Gen Ranger นะคะ จะเป็น Wildtrak 4 ประตูค่ะ จะเป็นตัว 4x4 Bi Turbo นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ ราคาจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้ค่ะ 1,299,000 บาทนะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็นสีเทาดำค่ะ เครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะ จะเป็น Bi-Turbo ค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวหญิงพาไปชมกันค่ะว่าออปชั่นคันนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็มีจัดชุดแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ เชิญไปชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ไฟหน้าของรุ่น Wildtrak เลยนะคะ ไฟหน้าของ Wildtrak ขับ 4 จะเป็นไฟ Matrix LED นะคะ พร้อมระบบปรับมุมลำแสงไฟอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีระบบป้องกันไฟแยงตาด้วยค่ะ แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ ตัวไฟวิ่งกลางวันนะคะ จะเป็นรูปตัว C ใหม่นะคะ ก็จะเป็นไฟ LED เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้หญิงมีแต่งเพิ่มให้ลูกค้านะคะ มีครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วยค่ะ สวยเท่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ตัวไฟตัดหมอกก็จะเป็น LED ค่ะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยหญิงทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ค่ะ สีจะเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED สีส้มแบบนี้นะคะ 3 จุดค่ะ แล้วก็ตัวรุ่น Wildtrak ขับ 4 นะคะ เขายังมีกล้องหน้ารถนะคะ กล้องหน้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ กล้องหน้ามาพร้อมกับที่ฉีดน้ำด้วยค่ะ แบบนี้เลย ชุดแต่งของรุ่น Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นสีเทากาไฟนะคะเนี่ยกันชนด้านหน้าก็จะเป็นเทากาไฟค่ะ ตัวกันชนด้านหน้านะคะ ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดแล้วนะคะ แล้วก็ตัวชายกันชนจะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ พร้อมกับด้านล่างก็จะมีตัวหูลากจูงนะคะ รุ่น Wildtrak จะมีทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ เดี๋ยวชมด้านข้างตัวรถกันนะคะ ด้านข้างจะมีตัวซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วค่ะ ซุ้มล้อนี่จะมาจากโรงงานเลยนะคะ สีจะเป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ย หญิงทำการเปลี่ยนยางใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง BF Goodrich ค่ะ ก็จะเป็นยางออเทเลนะคะ ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยค่ะ ซีรีส์ยางของเขาอยู่ 265 560 R18 นะคะ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ จะเป็นสีเทาเข้มแบบนี้เลยนะคะ ก็เวลาใส่คู่กันก็สวยลงตัวเลยทีเดียวค่ะ ระบบเบรกของ Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นดิสเบรก4ล้อเลยค่ะ แล้วก็ตรงแก้มข้างของ Next Gen นะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดด้วยเทากาไฟแบบนี้เลยค่ะ ตัว สัญลักษณ์ก็จะเขียนว่า Bi-Turbo สีดำพร้อมกับช่องระบายอากาศด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็ระบายอากาศได้จริงเลยนะคะ กระจกมองข้างสีเทากาไฟนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกแบบ LED ค่ะ แล้วก็รุ่น Wildtrak ขับ 4 นะคะ เขายังมาพร้อมกับกล้อง 360 องศาด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถแบบนี้ด้วยค่ะ เวลาเปิดนะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะราวหลังคามาจากโรงงานนะคะ สีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็ยังมีติดเพิ่มก็คือมีตัวกันสาดติดเพิ่มให้นะคะ พร้อมกับติดฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้าค่ะ เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะ เลือกความเข้มของฟิล์มได้ด้วยนะคะ มือจับของรุ่นนี้ก็จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ พร้อมกับมี keyless ด้วยนะคะ รุ่นนี้แล้วก็หญิงเพิ่มเติมเป็นเบ้ากันรอย เพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ ก็ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดประตูรถได้นะคะ พร้อมกับด้านข้างรถเนี่ยหญิงติดสติกเกอร์กราฟิกเพิ่มให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคนเดินขึ้นเขานะคะ สวยเท่เป็นอย่างมากเลย ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายเลือกสีของสติกเกอร์เองได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่น Wildtrak เนี่ยเขายังมีบันไดด้านข้างนะคะ มาให้แล้วเป็นบันไดรูปทรงใหม่นะคะ ตัดขอบด้วยสีบรอนซ์แบบนี้นะคะ บรอนซ์โครเมียมแบบนี้เลย ก็บันไดก็ยังมีตัวกันลื่นให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพามาชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังมีทีเด็ดด้วยค่ะ ก็จะมี sport bar ตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ จะเป็น sport bar รูปทรงใหม่ค่ะ แล้วก็ทีเด็ดอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยค่ะ มาใกล้ๆเลย ตัวนี้หญิงก็จะติด roller shutter ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มเติมเข้ามา แบบนี้เลยค่ะ ก็เวลาสามารถปิดแบบเวลาขนของเลยอย่างเงี้ยค่ะ น้ำก็ได้ไม่เข้าหรือว่าการขโมยได้ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะเวลาใส่ของมีค่าอะไรเงี้ยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ไฟท้าย LED ทรงแบบใหม่นะคะ มาพร้อมกับหญิงครอบไฟท้ายสีดำด้านเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ แบบนี้เลย ฝาท้ายนะคะ ก็ตัวฝาท้ายก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีที่ล็อกท้ายให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลัง อยู่ตรงใต้โลโก้นี้นะคะ มีคำว่า 4x4 อยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น Wildtrak ค่ะ แล้วก็หญิงเพิ่มติดคำว่า Ranger เป็น nameplate สีบรอนซ์เงินนะคะ ติดเพิ่มให้ฝาท้ายเราจะได้ดูโดดเด่นขึ้นนะคะ กันชนท้ายของรุ่น Wildtrak ก็จะเป็นสีกาไฟนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุดค่ะ แล้วก็อันนี้หญิงมีติดเพิ่มนะคะ กล้องบันทึกด้านหลังเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันบ้างค่ะว่าภายในฝั่งคนขับกับคอนโซลหน้ารถนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจาก เบาะก่อนนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ สีดำนะคะ เดินด้ายสีส้ม พร้อมกับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แบบนี้เลย ปรับได้8ทิศทางนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัย ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีส้มตามสัญลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เลยนะคะ พวงมาลัยก็จะมีปรับได้4ทิศทางค่ะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะมีตัว Adaptive Cruise Control ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็รุ่นนี้ก็ยังมีตัว Push Start นะคะ ย้ายตำแหน่งมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะมี แผงไฟ แผงเปิดปิดไฟหน้านะคะ ก็จะ ย้ายมาอยู่ตำแหน่งนี้แล้ว แล้วก็จะมีที่ใส่แก้วน้ำเพิ่มเข้ามานะคะ มีทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ สำหรับ Wildtrak จอไอตัว ช่องแอร์ก็จะเปลี่ยนรูปทรงใหม่ค่ะ แบบนี้เลย จอหลังพวงมาลัยของรุ่น Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นจอสีนะคะ ขนาด 8 นิ้วแบบนี้เลยค่ะ ส่วนจอตรงกลางนะคะ จะได้ขนาด 12 นิ้วเลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak เนี่ย จะเป็นจอทัชสกรีน สีนะคะ ก็จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียง Sync 4 แล้วก็จะมีระบบ Ford Pass Connect ด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น Air Auto นะคะ สามารถแยกซ้ายขวาได้ แล้วก็จะมีแท่นชาร์จไร้สายนะคะ ก็สามารถเอาโทรศัพท์มาชาร์จตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียบสาย แถมยังมีช่องชาร์จช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะคะ ทั้ง Type C และ Type A ค่ะ เกียร์สำหรับขับ 4 ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ พร้อมกับปุ่ม ปรับ เป็น แบบขับ 4 ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็มีโหมดการขับขี่เนี่ยปรับได้ถึง 6 โหมดเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับตัวเบรกมือก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีถุงลมนิรภัย 7 จุดนะคะ มีระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินค่ะ มี ABS EBD ESP นะคะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีค่ะ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะแล้วก็ยังมีระบบ ควบคุมความเร็วขณะลงเขาด้วยนะคะสำหรับรุ่นขับ 4 ค่ะ เทคโนโลยีขั้นสูงนะคะ มีเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างนะคะ พร้อมกับ Stop and Go นะคะ แล้วก็ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางค่ะ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะคะ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนนค่ะ แล้วก็ยังมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าค่ะ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกจากเลนค่ะ ระบบตรวจจับจุดบอด แล้วก็ ระบบจับขณะรถออกจากช่องทางนะคะ ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง แล้วก็จะมีระบบช่วยการหักพวงมาลัยเลี่ยงการปะทะด้วยนะคะ ก็เรียกว่าตัว Wildtrak ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปแบบ top option แบบสุดๆเลยนะคะ ก็ลูกค้าสนใจนะคะ มีไว้ครอบครองก็สามารถโทรหาหญิงได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิง 087 ค่ะ 679 5969 นะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้หญิงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ พบกันใหม่กับหญิงคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ